สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆวัยรุ่น FiveM วัยรุ่น GTA ทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ MV ครับผมจะเป็นรูปแบบของการตั้งค่านะครับผม เดี๋ยวเราจะแบ่งๆเป็นคลิปคลิปคลิปนะครับผมนะเราอาจจะไม่ได้แบบเป็นคลิปเดียวจบเนาะเพราะว่ามันน่าจะนานครับผมก็ทำคลิปเดียวจบเดี๋ยวผมจะทำเป็นช็อตๆเลย อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาพ็อปก่อน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนสองแบบนะครับผมนะสอนในเรื่องของการใช้คำสั่ง เอฟ สิบ อีกอันหนึ่งก็คือจัดมุมกล้องของ MV อย่างแรกนะครับผมจะมาสอน เอฟ สิบ นะครับผม ถ้าเราลองกด เอฟ สิบ เลย เอฟ สิบ มันจะเป็นคำสั่งเวลาเราใช้คู่กับตัวละครหรือแชร์ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองคนหรือสามคนอย่างแรกนะครับผมให้เรากดเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม ผมก็อาจจะไม่พูดชื่ออังกฤษนะเพราะว่าผมพูดตรงๆว่าผมไม่เก่งไม่ถนัด เวลาการขยับเวลาเวลาเลือกให้เรากด numpad นะครับปุ่ม numpad เวลาเราอยากจะเลือกก็กดอ่าเลขห้านะครับผม อย่างแรกเรากดปุ่มนี้ครับผม อันแรกนี่คือจะจับเป็นของตัวเอง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้ท่าตัวละครของเราอะใช้กับใครให้เรายืนตัวละครใกล้ๆกับอีกฝ่ายที่เราจะเลือกนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยผมจะเลือกตัวนี้ พอผมเลือกเสร็จปุ๊บให้เรามากดอันที่สองอันนี้ครับผม กด อ่าเราจะเดินคำสั่งมุมมองตัวนี้เราโอเคเราจะเอาตัวนี้ถูกแล้วให้เรากดเลขห้าอีกรอบครับผม อ่ามันจะเป็นสองเห็นไหมแล้วเวลาจะให้ตัวละครเราตัวหลักเนี่ยต้องเป็นเลขหนึ่งนะครับต้องเป็นอันนี้ นี่ เนี่ยสามารถกดสับหน้าจอได้เลย สำหรับใครใช้ถ่ายรูปหรือถ่าย MV แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดเลย ให้เราเลือกช่องที่ห้าที่เขียนว่า A อะไรสักอย่างเห็นไหม ให้เรากดเลขสี่เพื่อจะได้ มาข้างๆ เราเลือกอันข้างบนสุดเลย อันนี้ครับผมอันแรกเลย กดเลขห้าปุ๊บ มันจะเป็นมุมมองนี้ ถามว่าเราจะดูมุมมองอย่างอื่นยังไงให้เรากดที่มันจะเป็นลูกศรข้างนำแท็กนะครับ ซ้ายขวาเห็นไหม ส่วนซ้ายมือของเราเนี่ยมันจะเป็นโหมดท่ากลุ่มหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับพวกโจมตีต่อยคุยพวกแบบเซ็กซี่อะไรพวกนี้นะครับผมลองอ่านดูได้ครับถ้าใครไม่เก่งเหมือนผมก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็แปลใน Google เอาก็ได้นะครับผมเช่นอ่าเดี๋ยวผมลองหาก่อนนี่กดเลขห้า เราอยากรู้ว่าท่านี้คืออะไรแล้วเราก็ลองกดเลขห้าดูนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ ส่วนวิธีถ้าสมมติเราไม่อยากเอาหัวข้อนี้ให้เราเลื่อนหาอันสุดท้ายสุดเลยที่มันเขียนว่า B A C K นี่มันจะย้อนกลับ แล้วเราก็ลองหา เห็นไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับการอ่า พูดคุยเจรจาอะไรประมาณนี้ มันก็อยู่ในโหมดต่อสู้เหมือนกันนะครับ นี่ นะ นี่ที่ผมจะเอาคืออันนี้เลยครับผม นี่นี่อ่า ผมจะเอาท่านี้ เวลาเพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับ ถูกใจท่าไหน ให้เรากดตัว A หนึ่งครั้ง หรือกดตัว B ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ส่วนตัวผมจะเป็นอ่าตัว A บางคนเป็นตัว B ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ อ่าก่อนที่เราจะออกเราลองดูอีกท่าก่อนก็ได้ครับ เพื่อเราอยากแบบ อยากได้ท่าไหนเพิ่มเติมด้วย อ่ะสมมติผมเอาสองอันนี้ วิธีการกดออกคำสั่งอันนี้ให้กดตัว C ครับผม ปุ่ม C เลย ปุ๊บ เห็นไหมจะออกมา แล้วเราจะอัดคลิปยังไง อัดคลิปตอนไหน ให้เราเอา numpad กดเลขแปดขึ้นมา ชี้ A ถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นว่าสองตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันเพิ่มเพราะว่าเรากดตัว A หรือกดตัว B เวลาเราจะอัดก็ให้กด เอฟ หนึ่ง ก่อนแล้วก็กดเลขห้าตามมา เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวผมขอเซตไอ้บรรยากาศ โอเค เวลาเราจะถ่ายนะครับ กด เอฟ หนึ่ง นี่ สังเกตว่ามันจะมีกลมๆทางด้านซ้าย ยิ่งเรานานเมื่อไหร่มันก็จะยิ่งแบบนับไปเรื่อยๆ มันจะมีอ่าขีดจำกัดของมันอยู่นะครับตอนละรอบ ถ้าสมมติเราจะหยุดเราก็กด เอฟ หนึ่ง มันก็จะเป็นการเซฟ โอเค แล้วเรามาเริ่มอัดท่าทางตัวละครเรากันเลย กด เอฟ หนึ่ง แล้วก็กด numpad เลขห้านะครับผม นี่ แล้วก็ปล่อยให้ท่า emote เราเล่นจนกว่าจะจบเลยนะครับ นี่ อีกอันหนึ่งเราก็เลื่อนขึ้นแล้วเรากดเลขห้าได้เลย นี่เป็นการนี้ โอเคในเมื่อเรามั่นใจเสร็จแล้วเราก็กด เอฟ หนึ่ง ครับ ให้มันเป็นการเซฟ แล้วเรากด เอฟ สิบ ก่อนจะไปทำ mv อย่าลืมทุกครั้งนะ เอฟ เก้า ก่อนแล้วก็กดตัว F แล้วเราก็เลือกอันที่สามนะครับผม แล้วก็กดอันแรก แล้วก็อันที่สอง ปุ๊บ สังเกตได้ว่ามันจะหายไปหมดแล้ว แล้วเราก็จะเริ่ม เข้าสู่เฟสที่สองนะครับ ก็คือ จัดมุมมองกล้อง ให้เรากด อ่า อี เอ็กซ์ ซี ครับผม ขึ้นมา แล้วก็ เลื่อน อันสุดท้าย กด enter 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 แล้วก็ enter แล้วก็ enter อันนี้จะเป็นการเลือกในส่วนของคลิปที่เราอัดมาครับผม นี่ ปึ๊บ กด enter หนึ่งครั้ง แล้วก็กด enter อีกหนึ่งครั้ง กดใช่ รอมันสักครู่ พอเสร็จปุ๊บมันจะเป็นในส่วนของตั้งค่านะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ แต่ละอันคืออะไร อันแรกจะเป็นหมวดของมุมมองกล้อง ส่วนอันที่สองจะเป็นเกี่ยวกับความเบลอหลังเบลอครับผม อันที่สามเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการเรื่องสี ถ้าใครถ่ายชอบถ่าย FiveM หรือคำสั่งถ่ายรูปก็น่าจะพอ get อยู่ครับ แต่มันไม่ได้เหมือนกันหมดหน้านี้ อันนี้เอ่อผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร จริงๆเอ่อไปผ่านก็ได้ แต่ถ้าใครอยากรู้สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมนะ ผมอาจจะสอนไม่หมดนะ เพราะว่าผมสอนเท่าที่ผมรู้อะ <laughs> ที่มันพอแบบทำ MV ได้ อันนี้จะเป็นการความเร็ว speed กับช้าครับผม ยิ่งเราไปทางด้านซ้ายมันจะยิ่งไว ขวามือจะยิ่งช้าครับผม เวลาปกติก็คือกลางๆ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำ MV กันเลย กดอันแรกครับผม พอกดเสร็จนะครับ ให้เรากดลูกศรเลื่อนดูเลย เห็นไหม ดูแล้วลองดูสังเกตเลย มันจะเป็นข้างๆ แต่ถ้าโหมดที่ผมจะแนะนำให้ใช้กันก็คืออันนี้ครับผม สังเกตได้ว่ามันจะมีเยอะแยะเห็นไหม อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเป็นมองกล้องกันเลย ก็คืออันสุดท้ายนะครับผมกด enter ขึ้นมา มันจะเป็นรูปแบบกล้องอย่างนี้เลย เวลาเราจะหันให้เรากดคลิกซ้ายค้าง แล้วเราก็หัน เวลาอยากขยับเราก็กดเหมือนเราเดิน จี ดี เอ เลยครับผม หมุนปุ่มเดินเลย W A S D ส่วนขึ้นลงจะเป็นอ่าก็เป็นตัว Q กับตัว E นะครับผม นี่ตัว Q จะลงตัว E จะขึ้น เวลาซูมของกล้องจะเป็นตัว Z ซูมออกตัว C ซูมเข้า นี่เห็นไหมเวลาเอียงก็เป็นลูกศรนะครับ ข้างๆ numpad เลย ซ้ายขวาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของมุมกล้อง ผมจะแนะนำให้ลองทำความคุ้นเคยกับมันก่อนนะครับผมนะ เวลาเราจะได้มุมกล้องที่โอเคและกด อี เอ็กซ์ ซี มันจะเป็นการย้อนกลับ แล้วก็อันแรก อันนี้นะครับผมจะเป็นการอ่าตัวจับของตัวละคร นี่จะเป็นอันนี้กับอันนี้ ลูกศรสังเกตที่ลูกศรครับผมมันจะชี้แล้วมันจะล็อกเลยกล้องเราจะจับตัวละครไหน นี่ก็เป็นอีกฝ่ายนี่สังเกตได้เลยครับผมเห็นไหมหมวดหมู่ของการล็อกตัวละครมีสองรูปแบบนะครับ คืออันนี้อันแรกกับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมสอนอันแรกก่อนนะ อันแรกจะเป็นอ่าเป็นการหันหมุนข้างๆนี่เดี๋ยวเราให้ดูนี่ถ้าเราเดินจะสังเกตว่ามันจะหมุนเห็นไหมมันจะหมุนขึ้นหมุนลง แต่จะไม่สามารถขยับไปทางไหนได้ มันจะแบบจับทุกทิศ ส่วนอันที่สองจับตัวละครเหมือนกันแต่สามารถขยับมุมมองกล้องได้ นี่สามารถขยับได้ ถ้าอยากรู้ว่าตัวละครเราขยับยังไงให้เราลองกดเล่นดูนะครับวิธีการกดเล่นของคลิปวิดีโอกด Space Bar นะครับ นี่ หรือถ้าทุกคนไม่อยากกด Space Bar เป็นการแบบรอเราสามารถข้ามฉากในการใช้เมาส์ คลิกแล้วก็ลากไปเลย นี่ สมมติเราจะเอาแค่ฉากนี้ กด Enter แล้วก็กด เลื่อน อ่ะสมมติมุมมองเราจะเป็นอย่างนี้ กด Enter ดู นี่ อันนี้คือการตรวจจับของตัวละครนะครับผม เวลาผมหันไปทางไหนสมมติอ่ะผมหันไปข้างหลัง มันก็จะจับแค่ข้างหลัง มันก็โชว์แค่ข้างหลังเห็นไหม โชว์ข้างหลังไม่ว่าจะตัวละครหันไปทางไหนมันก็จะให้ดูข้างหลัง แต่ถ้าสมมติเราไม่ล็อกล่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ กล้องมันจะไม่ตามเห็นไหม กล้องมันจะไม่ตาม ส่วนอันนี้อยากรู้ เห็นไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้ความแตกต่างนะพูดตรงๆเลยอันเนี้ย ส่วนอันที่สามเนี่ยเป็นในการของเปลี่ยนเฟรมครับผมพี่ๆเพื่อนๆอาจจะสงสัยแล้วนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยนเฟรมยังไง ให้เราเลือกสมมติเราจะเอาฉากนี้ กดปุ่ม M ครับผมเพื่อเพิ่ม layer ตรงนี้ขึ้นมา อ่าสมมุติว่า ฉากแรกผมไม่อยากเห็นอยากไม่อยากให้มันเห็นตรงนี้กด Enter เอาเอาเอาเมาส์กดตรงนี้ก่อนนะกด Enter กด สมมติอยากให้เอ่อ คนนี้ นี่แล้วก็ลองกดเล่นดูครับ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเฟรมเลย ถามว่าอยากให้มันดู smooth แบบค่อยๆซูมเข้าซูมออกไม่ใช่ว่าตัดปุ๊บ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 ไปเลยจะทำยังไงซึ่งวิธีทำก็คือหัวข้อที่สามนะครับผมสมมุติว่าผมอยากให้อันเนี้ย มันซูมอยู่ใกล้ๆแล้วค่อยๆเอาออกค่อยๆซูมออกใช่ไหม ให้เราเลือกประมาณนี้ แล้วกดตัว M แล้วก็ ขยับกล้องมาอย่างนี้ กดย้อนแล้วก็เราก็มาอันแรกครับผม เวลาจะเริ่มการ smooth เราต้องอันแรกก่อนนะมันจะเป็นต้น แล้วก็ลากไปตอนจบ เราต้องเอาต้นก่อนเนี่ยเวลาเราจะใช้คำสั่งหัวข้อที่สามเนี่ย ถ้าเราจะใช้คำสั่งอันที่สามเนี่ยเราต้องเอาต้นก่อน อันแรกอ่ะลองดูครับลองดูก่อนอันแรกจะเป็นแบบนี้ครับผม นี่จะเป็นช้าๆให้ feel เหมือนอารมณ์เป็นอ่า MV ครับผมนะแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ตัด อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว MV เริ่มมาแล้วอ่าปึ๊บ เราอยากได้กี่ฉากอ่ะเราก็บวกไปเลยกดตัว M ไปบวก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  วิธีย้อนกลับหรือลบกดอ่าของข้างๆ numpad นะครับผมไม่รู้มันชื่อปุ่มอะไรนะตัว D E อะไรสักอย่างเนี่ยกดลบกดลบกดลบ กดลบ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็กดตัว X เอ้ยตัว M กดจัดกล้องอยากให้ตัวละครมันหันมาทางนี้ นี่ แล้วก็ ท่านี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นการล็อกนี่ ปุ๊บเห็นแล้วมันเอียง ทำไง ปุ๊บหันมองเลย ให้มันมองตัวละครกล้องนี่ นี่ อันนี้มันน่าจะบั๊กแน่เลยเนี่ย <laughs> จริงๆมันไม่เป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมน่าจะบั๊ก ไม่เป็นไรเวลากดเริ่มมันก็เหมือนกัน สมมติว่าประมาณนี้ ส่วนเวลาเดินหรืออะไรแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันสโลว์นี่ที่ผมบอกกัน ให้เรากดอันนี้อันแรก แล้วก็ลองเลื่อนไปทางด้านซ้ายครับ นี่เห็นไหมสังเกตว่าจะเริ่มสโลว์แล้ว มันสามารถใช้รวมกันได้นะครับเช่นอย่างนี้ สมมุติว่า อันแรก ซูม อันที่สองออก อ่า ลองกดเล่นดู นี่ อาจจะ ยังไม่ smooth เรามาบวกอีกเรามารวมอีกรวมกับอันนี้ที่ผมสอนไป นี่ ประมาณนี้ แล้วทำไมหน้าทำไมหน้าผมอย่างนี้เนี่ย อันนี้น่าจะ น่าจะบั๊ก <laughs> น่าจะบั๊กน่าจะบั๊กผมไม่รู้ว่านี่เป็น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 เพราะอะไรแต่ ผมรับประกันว่าเพื่อนๆไม่เป็นแน่นอน แต่อาจจะเจอบั๊กอย่างอื่น อันนี้เข้าใจได้ ส่วนอันที่สองคืออะไรอลองดูครับ นี่ สมมติเอา ที่สองจะค่อยๆเพน ค่อยๆเบน ถ้าสมมติอันแรกล่ะ อันแรกมันจะเบนเลย อันที่สองจะ ค่อยๆเบน มันแตกต่างปะวะ ผมไม่ชัวร์ <laughs> ผมไม่รู้นะอันเนี้ยอันนี้มันแตกต่างไหมแต่ส่วนตัวคือใช้อันนี้ ใครให้นะให้แนะนำนะครับคืออันนี้ นี่อันนี้อันนี้ เวลาเบน อ่าส่วนถ้าเราไม่อยากได้เราก็แค่ย้อนกลับไปให้มันเป็นคำนี้ เป็นออฟ อ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะครับผมนะ ส่วนอันนี้จะเป็นการสั่นสั่นสะเทือนหรือเคลื่อนไหว ถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าเนี่ย นี่ ปกติมันจะ เฉยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเลือกหัวข้อสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมมันจะสั่น อยากได้เยอะหรือน้อย เราสามารถเพิ่มได้ อันนี้ช้าเยอะ เห็นปะสั่นเยอะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนเวลาเมาเวลาระเบิดหรืออะไรเงี้ย ลองเลื่อนดู อันนี้ซูม อ่า อันนี้ซูม อันนี้สั่น อันนี้ระเบิดเนี่ยเห็นไหมนี่ระเบิด เออ แล้วผมลืมไปอย่างหนึ่งเลย เวลาเราจะใช้คำสั่งที่มันเป็นของอันนี้ หัวข้อที่สามเนี่ย ให้ข้างหลังอ่ะ เป็นอย่างนี้นะครับผม ถ้าสมมุติเราอยากให้ยังไงพูดให้นึกภาพ จะทำให้นึกภาพออก นะ แต่อยากให้มันหยุด หยุดแบบหยุดเลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากให้มันต่อ แล้วก็กดเพิ่ม แล้วก็ สามารถกด บวกไปได้เลย แล้วเราก็ขยับ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เออ ผมลืมบอกไป ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะมาลง TikTok ซึ่งมันเป็นแนวตั้งใช่ไหม เราก็ต้องเอียง เนี่ย แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ย <laughs> คอจะเคล็ดหน่อยนะ คอจะเคล็ดหน่อย วิธีแก้ปัญหา แนะนำว่าให้แบบ กด แล้วก็สมมุติเราได้มุมมองที่ต้องการแล้ว เราเอียง เสร็จปุ๊บ อีกคลิปหนึ่ง ถ้าสมมุติเราดูยาก เราก็เอียงกลับมาก่อน อ่า แล้วก็เอียง แล้วก็พอโอเคแล้ว เราค่อยเอียง อารมณ์ประมาณนี้ โอเคครับ คำสั่ง อ่า การทำ mv ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวเรามาลองดูในโหมดของสี นี่ ตรงเนี้ยเราสามารถปรับได้เลย แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยแนะนำว่าให้ใช้นะครับผมนะ แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวว่าถ้าเราจะปรับโทนอ่ะ เราไปปรับตัดต่ออีกทีหนึ่งดีกว่านะ แต่เรื่องส่วนตัดต่อถ้าใครตัดต่อไม่เป็น เดี๋ยวผมจะสอนอีกทีนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำฉาก นี้ ฉากนี้ ให้มัน เอ่อ ให้มันเป็นคลิปคลิปหนึ่ง ส่วนง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าที่ผมสอนมายังไม่ค่อยเข้าใจ ลองดู ที่ผมทำ mv ต่อจากนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะไม่ปรับให้มันไวเลยนะ ผมจะทำพยายามทำให้มันช้าที่สุด อ่านะ โอเค อันแรกเสร็จปุ๊บ เราจะเอาฉากนี้ ถ้าสมมุติว่าเริ่มเลขอ่ะ เราอยากให้มัน เริ่มตรงไหน อันนี้จะเป็นหัวข้อใหญ่ๆเลย จุดเริ่ม เนี่ย จุดเริ่ม จุดจบ สมมุติเราไม่ชอบข้างหลัง เราอยากให้จบเลย แล้วก็เลื่อน เลื่อนมาได้เลย เนี่ย มันจะจบตรงนี้เลย ถ้าสังเกตมันจะอยู่ตรงนี้เลย ปุ๊บ เห็นไหม อยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะลองอ่าทำคลิปคลิปหนึ่ง ประมาณนี้ ปึ๊บ ซูม กดอันสามปึ๊บ ค่อยๆซูมออกเห็นปะ แล้วก็ปึ๊บ อันนี้ออก เปลี่ยนมุมกล้อง ปึ๊บ อาจจะมีการลุกเล่นซูม กดตัว C หรือกดตัว X ดู โอเค อ่าลงประมาณนี้ เพิ่ม โชว์หน่อยว่าเรากำลังเทน้ำมัน ปุ๊บ แล้วก็ซูมออก แล้วแต่ ลูกเล่นของแต่ละคนนะครับ ลูกเล่นคนเรามันจะไม่เหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดไม่ออก ผมแนะนำลองไปดูพวกหนังสั้นหรือหนังพวกแอคชั่น ส่วนใครแบบถนัดแนวภาพยนตร์อย่างนี้อยู่แล้วอาจจะ ไม่ไม่น่าน่าซีเรียส นี่
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
เวลาอยากจะแบบเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนหันมุมมองคนอื่น แล้วก็ หันตัวละครแบบดื้อๆอย่างนี้เลย ปึ๊บ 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 เราลองเล่นดู เร็วไปไหม ถ้าเร็วไปก็ เรามาย้อน สโลว์ เห็นไหม มันจะค่อยๆสโลว์ สรุปผมพอใจแค่นี้ อ่า เลื่อนปิดเลย จบ อ่า เรากดอะไรอ่ะ สำหรับ อ่า เพื่อนๆผมไม่รู้ว่าบันทึกวิธีไหนกันนะครับ ของช่องอื่นๆ หรือของคนอื่นๆ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ผมจะอัดคลิปอย่างนี้ไปเลย อัด โอ บี เอส ไปเลย แต่ถามว่าทำไมถึงอัดอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราบันทึกของตัวเกม จี ที เอ ปกติอะ รีเชดเราจะไม่ติด มันจะติดแค่ mod รีเชดไอตัวเนี้ย มันจะไม่ติด ส่วนตัวเวลาผม อัดอ่ะ อันเนี้ยมันจะมีอาจจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อาจจะทำให้กระตุกค่าคอมหรือโน้ตบุ๊กของคุณไม่แรง แต่มันถามว่ามันสวยกว่าไหม มันสวยกว่า เพราะว่ามัน ReShade มันติด แต่ผม ส่วนตัวผมไม่ชัวร์ว่ามันมีวิธีอื่นไหม แต่ ที่ผมทำกับร้านมาเนี่ย ประมาณนี้ เวลาเราอยากจะปิดในหน้านี้เลย แล้วเรากดตัว H ในหน้านี้นะครับผมนะ นี่แล้วกดไป แล้วกด Space Bar หนึ่งครั้ง เห็นไหมมันจะเริ่ม อารมณ์ประมาณนี้ อ่า mv ก็จะจบประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมทำสั้นๆก่อนนะ จะได้คลิปไม่ จะได้ไม่ยาว เวลาเราเสร็จปุ๊บเราก็ออกเกมปกติเลย แต่ ถ้าสมมุติว่าเราจะเซฟแบบไม่มี ReShade ล่ะ ทำไงของตัวเกม อ่ะ เวลาเราจะย้อนกลับให้กดตัว อี เอ็กซ์ ซี ครับผม นี่ กดย้อนกลับ อี เอ็กซ์ ซี อีกรอบ สมมุติว่าเพื่อเรามาแก้ไขเราอาจจะติดธุระอย่างอื่นเลยประมาณนี้ ถ้าสมมุติเรา จะพักก่อนก็ ให้มาตรงนี้ กดเซฟ กดโอเค มันจะเซฟการที่เราตั้งค่าทุกๆอย่างเมื่อกี้ อันนี้จะเป็นโหมดของชื่อ เราอยากให้ชื่อคลิปของเราเนี่ย ชื่ออะไร เราก็เขียนไปเลย แต่ย้ำนะครับ เป็นตัวอังกฤษเพราะว่าภาษาไทยมันพิมพ์ไม่ได้ กดเซฟ ทีนี้เราจะให้มันออกมาเป็นรูปแบบของภาพยนตร์ ถ้าเรากดอันนี้ เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะ อ่า กี่สามสิบ สามสิบ หรือหกสิบ ส่วนตัวประมาณนี้ ภาพสวย น้อยแค่ไหนก็ลองดู กดตัวนี้ กดโอเค space bar แล้วก็รอมาสักครู่ครับผม เดี๋ยวมันจะ เริ่ม rerun ให้เราเลย ส่วนตัวผมอาจจะเสียเปรียบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่อะโน้ตบุ๊กถามว่า เอ้า แล้วมันไหวไหม มันไหวของผมนะ สเปคผมไหว แต่ ก็พื้นที่เต็ม <laughs> สู้ชีวิตหนึ่ง ถามว่าความได้เปรียบผมแนะนำว่าเป็นคอม เพราะว่าโน้ตบุ๊กอะมันหน้าจอเล็ก เวลาถ่ายรูปหรืออะไรอะภาพมันจะไม่ชัด กว่าของในคอม
โอเค ส่วนของอ่าคลิปที่เราบันทึกของตัวเกม จี ที เอ มันจะอยู่ไหน นี่ เราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาครับผม แล้วก็เอกสาร เอกสารเสร็จปุ๊บเราหาคำว่าอ่า จะเป็นเป็น R สักอย่างเนี่ย ชิ้นเนี้ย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 ของ Rockstar เออ กดเข้าไป จี ที เอ กด อ่ะ ผมรีบอีก ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ อันนี้ครับผม กด อ่า อันนี้ แล้วก็อันแรก ที่เป็น จี ที เอ หาคำว่าวิดีโอ แล้วก็อันที่สองนะครับผม คลิปของเรามันจะอยู่อันที่สอง นี่ ส่วนวิธีตัดต่อของผมที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นของ CapCut นี่ CapCut ผมจะสอนคร่าวๆนะครับผมนะ แต่ถ้าสมมุติ เพื่อนๆพี่ๆอยากให้สอนเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนึงนะครับผมนะ จะ สอนคร่าวๆก่อน เวลาก็จะใส่คลิปเพิ่ม นี่เลย หรือเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ หาคลิปลากใส่กดปุ๊บนี่ คลิปนี้ที่เราทำ กดลากใส่อย่างนี้เลย นี่แล้วเราก็ลากมาอย่างนี้ สมมุติว่าอ่าสมมุติว่ามันสั้นเราอยากให้เพิ่มยาวก็อันนี้อ่าเห็นไหมมันจะเพิ่ม ใครอยากให้ อ่าปิดเสียงนี่เรื่องนี้ก็ได้หรือกดตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็อยากจะเพิ่มเพลงก็กดบวก สมมุติเราอยากได้เพลงนี้ อ่าเพลงนี้ สมมุติเรามาเป็นวิดีโอเราอยากได้แค่เสียงทำไงคลิกขวาแล้วก็นี่กดนี้กดแยก กดปิดได้เลยแล้วเราก็ ลาก อันนี้ผมมายกตัวอย่างนะเพลงอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ไปติผมไม่ได้เตรียมมานี่อ่ะประมาณนี้ อยากให้มันช้าๆค่อยๆมากดอันนี้กดกดคลิกคลิปก่อนนะครับแล้วก็กด อันอันนี้ อ่ะแล้วก็กด นี้เห็นไหมมันจะค่อยๆ ถามว่ามันไวไหมไวไปไหมอยากให้มันช้าๆกดอันนี้นะครับผมเนี่ย เห็นไหม ค่อยๆช้าแล้ว เมื่อกี้มันข้ามมันค้างมาเมื่อกี้กด spacebar อีกรอบ ใครอยาก ตัด สมมติเราไม่เอาฉากนี้กดตรงนี้ครับผมนี่ แล้วเราสามารถเลื่อนอย่างนี้ก็ได้ ไปถึงฉากที่เราอยาก อยากให้มี แล้วกด spacebar ไหม เหมือนคล้ายๆแบบคำสั่งเมื่อกี้เลยที่เราทำในของตัวเกม จี ที เอ หรืออีกแบบหนึ่งเราสามารถแบ่งอย่างนี้แล้วก็กดลบ อย่างนี้ได้เลยตรงกลาง ในส่วนหมวดของเอ่อ สมมุติว่าเรามีสองคลิปใช่ไหม แล้วอยากให้มันเป็นติดประต่อ ให้กดหัวข้อนี้ แล้วเราลองเลือกดูนี่ตอนนี้ แล้วเราเปลี่ยน อ่ะ ปุ๊บ อ่ามันจะก็ประมาณนี้ครับผมลอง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 เล่นดูครับวิธีการเรียนรู้ที่ดีคือการมั่ว และเราตั้งใจ ตั้งใจจดจำว่าปุ่มนี้คืออะไรปุ่มนี้คืออะไรถ้าสมมุติว่ากรณี อ่าไม่มีคลิปสอนอันนี้ผมแนะนำนะอันนี้ผมแนะนำแต่ครับมั่วมากๆถ้าเราไม่ชัวร์ไม่มั่นใจอย่ามั่วนะเผื่อไปปิดเผื่อไปลบเกมโปรแกรมผมไม่รู้ด้วยเด้อเรื่องสีสีเอฟเฟกต์เนี่ยลากมาใส่เลยเนี่ยเห็นปะ ลากใส่เลย ดูดีๆนะครับ อันไหนของฟรี อันไหนของไม่ฟรี นี่ เห็นไหม สมมติเราเสร็จปุ๊บ เรากดตรงนี้ บันทึก เขียนชื่อ ที่อยู่ไฟล์ ปรับ กด บันทึก แล้วก็ไปเปิดเอาเลยว่าคลิปเราอยู่ไหน คลิปนี้อาจจะ สอนเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง อาจจะมีคำพูดติดๆขัดๆเสียงอาจจะ ติดจมูกเหมือนไม่สบายตลอดเวลาต้องขออภัยในมาณที่ด้วยนะครับผมที่สอนนี่คือจริงใจจริงๆ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าใจจริงๆ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับ จี ที เอ หรือสอนอันไหนก็ได้ ถ้าสมมติผมสอนเป็นผมทำได้ผมจะสอนหมดเลย ไม่ว่าจะอันไหน แต่ก็ลองคอมเมนต์ก่อนนะว่าผมอยากสอน แต่ผมไม่ชัวร์ผมตอบหมดไม่ได้นะว่าผมจะสอนได้ไหมหรือไม่ได้ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม